เอาละครับทีมที่สี่พร้อมแล้ว
กูไม่อยู่
พร้อมครับ เริ่มครับอ่าแล้วก็เดี๋ยวเราไปเตรียมตัวเก็บจรวดพร้อมรอบที่สอง
ธนากร
ไปครับเอาละครับสุชาติบอกเอาตรงนี้นะตรงนี้นะบุญเลิศปล่อยให้แม่นนะครับ ดูสิได้ไหมลมเข้าหรือเปล่าครับอาจให้ลมเข้าด้วยนะเอาไปสวยครับ
โอ้
สวยลูกนี้
โอ้โห
โอ้โห
ไกลเกิน
เหมือนที่คุณโยบอกนะครับ
ได้ไม่เท่าลูกที่อันนะ
วัดระยะไปสักหกสิบเมตรจะใกล้เคียงนะครับ
กูไป
เด็กๆกำลังไปเก็บจรวด
จบแล้วโอ้โห
ยังอันนี้รอบแรก
นะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราเอา
อ๋อรอบแรกอยู่
รอบที่สองครับการแข่งขันในรอบที่สองครับ
อ๋อครูเพิ่งรอบแรกเองเหรอ
ใช่ครับมีสามรอบ
อ๋อใช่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 ไหนวิ่งมายังเหลืออีกหนึ่งสองรอบ
จากรอบแรกนะครับ นักเรียนแข่งขันแต่ละจรวดแต่ละเครื่องรู้สึกเหมือนจะไปไกลทุกเครื่องนะครับอารอบต่อไปก็คนอัดนะครับกะ
เอ้ย
จังหวะอัดลมให้พอดีพอดี
มาแข่งกับกูจริงหนึ่งเออ
เป็นไงรอบแรกไกลไหมรอบแรกไกลไหม
บ่ไก่
โชว์โชว์จรวดให้ครูดูหน่อยดิ เออ เอออ่ะโชว์จรวดให้ครูดูหน่อย เออ
อันนี้ เอา
โอเค
พังเต็มตัวพัง
ไม่พังหรอก
ของผู้หญิงนี่ไก่ก่อนครับ
ไม่ใช่เอาไกลเอาแค่ใกล้ธงเอาความแม่นยำเอาใกล้ธงใครใกล้ธงมากที่สุดชนะ
อ๋อ
ถ้าไกลก็ไกลนู่นนู่น
แค่ยิงข้างล่างไปถึง
เออ
ครูหนูนึกว่าไกลที่สุด
ไม่ไม่เอาความแม่นยำครับเอาใครใกล้ธงอ่ะ
ถ้าใครนี่
อ๋อครูใครอยู่ตรงธงนี่ชนะ
ไกลมากนี่
ใช่ ใครใกล้ธงอ่ะ มาหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโชว์จรวดด้วยดี เออหนึ่งสองสามโอเค
ไปไกลจัด.